โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาเล่นอะไรนะครับ คือ ผมอะไปอ่านคอมเมนต์แล้วมันก็ไปเจอพวกแบบอยากอยากอยากรู้วิธีการดองเพชรหรือแบบไอ้นี่ไงต่างๆนานาเกี่ยวกับเพชรนะครับ ผมก็เลย list ขึ้นมานะครับ เออ แต่ก็ไม่ไม่ใช่สายดองนะ list ขึ้นมาวิธีการหาเพชรในเกมนี้เลยนะครับ คือผมคิดมาทั้งหมดก็มีอยู่ทั้งหมดก็สิบสี่ สิบสี่วิธีนะ เออ สิบสี่วิธี เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่วิธีแรกกันเลยนะครับ คือ ตอนแรกก็กะจะสอนวิธีดองใช่ไหม แต่ผมว่าดองมันก็ธรรมดาไปก็หาให้หมดเลยแล้วกันว่า <laughs> เพชรมันหาจากตรงไหนบ้าง มีแบบ ซอกอะเออ ซอกตรงไหนบ้างอะก็มาดูกันเลยนะครับ เออ ก็มาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยนะครับ ก็คือง่ายๆครับ login login เท่านั้นเอง แค่ login นะครับ มันก็มีสิทธิ์นะครับ ที่เกมมันจะให้เพชรนะ แต่มันก็อยู่ในช่วงต้องดูช่วงเลยนะ ว่ากิจกรรมนั้นมันมันมันให้หรือเปล่าอ่ะ เออ บางทีมันก็ไม่ได้ให้ไง คือง่ายๆเลยครับ ก็วิธีที่หนึ่งก็คือ login นะ แต่ถ้าเราติดตาม พวกแบบ creator เราก็อาจจะเห็นแล้วเราก็เข้ามารับเพชรได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ก็ วิธีที่สองนะครับ ก็คือไม่ใช่ของ ultra นะครับ แต่เป็นภารกิจของป้ายเหลืองเท่านั้นเอง ป้ายเหลืองคือถ้าเล่นครบสามด่านก็จะได้สามร้อยเพชรนะครับ มันก็จะมีด่าน สามสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ คือถ้าเรายังป้ายเหลืองอยู่เราก็จะ ได้เพชรจากวิธีนี้ได้แบบตลอดไปอะเดือนละสามร้อยเดือนสามร้อยอะคือไม่ต้องทำอะไรเลย โคตรง่ายอะแค่เล่น stage หลักนะ โอเคครับ ต่อไปก็วิธีที่สามนะครับ ก็จะไปไวๆเลยเนาะ วิธีที่สามก็จะคือ ก็จะคือบ้าอะไรล่ะ ก็คือ <laughs> การ พี วี พี นั่นเอง การ พี วี พี ประจำสัปดาห์นะครับ นี่ อย่างผมจบลีก ท้องสองก็จะได้สัปดาห์ละแปดสิบเพชรนะครับนะวิธีที่สามนะครับ ส่วนวิธีที่สี่ก็คือ พี วี พี เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นการดันลีกเท่านั้นเอง คืออย่างโกหนึ่งผมยังไม่เคยไป ผมก็จะดันให้ได้โกหนึ่งเพื่อที่เพื่อที่จะได้หนึ่งร้อยสิบเพชรนะ เห็นไหมเออวิธีที่สี่ก็คือการดัน rank ไปที่เรายังไม่เคยไปถึงเท่านั้นเองนะ เหมือนอย่างรอบเนี้ย ผมเพชรขาดสมมติผมจะจะครบ เจ็ดพัน ใช่ปะ ผมขาดประมาณหนึ่งร้อยสิบเพชร ผมก็พยายามหาตัวละครมาปั้นแล้วก็ดันนะครับ เออเพื่อเก็บเพชรตรงนี้ไปได้นะครับ วิธีที่ห้านะครับก็คือ level up นะครับอืมง่ายๆเลยแค่ level up แค่เราเล่นไปเรื่อยนี่เดี๋ยวเราก็ได้เพชรอยู่แล้ว สิบ เพชร ห้า เพชร หนึ่ง เพชร หรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่ แต่มันก็ได้เล็กๆน้อยๆไปนะครับสำหรับ level up นะ วิธีที่หกก็คือการสะสมนะครับ สะสม สะสมตัวละครก็คือ เราได้ตัวละครมาแล้วก็ปั้นให้มัน max นะครับ แบบเนี้ย คือปั้นให้มันขึ้นเป็นหัวแบบมงกุฎให้ได้อะ เราก็จะได้ตัวละห้าเพชรนะครับ คอลเลกชันละห้าเพชรนะ มันอาจจะดูน้อย แต่ถ้าผมบอกเลยว่าถ้าเราปั้นตลอดมันก็จะเยอะมากนะ เห็นปะแค่นี้ก็ตีไปเกือบ ยี่สิบสามสิบ เพชรแล้วเนี่ย เออ เล็กๆ งานเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไหนลองนับดิ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ โห หกสิบ แล้วเนี่ย จะ จะร้อยเพชรแล้วอะ คือโคตรง่ายอะ อันเนี้ย <laughs> สะสมนี่คือถ้าใครมีตัวที่ยังไม่เคยมีก็ขอแนะนำนะครับ คือปั้นเลย ปั้นให้มันแม็กอะ เออ ไม่ใช่แม็กอย่างนี้นะ เอาแค่ธรรมดาก่อน <laughs> เอาแค่ธรรมดาก่อน ถ้าได้ตัวธรรมดามาก็ปั้นแค่เป็นไอ้นี่พอ ขึ้นอันต้า ร้อยสี่สิบ ก็พอแล้วครับ เออ ส่วนวิธีที่เท่าไหร่แล้วนะ วิธีที่เจ็ดนะครับ ก็คือเขาวงกตเท่านั้นเอง หลังๆนี่ ไออันหลังนี้มันจะเริ่มเป็นกิจกรรมอย่างเดียวละ เออ ผมก็จะมาสรุปให้เลยเนาะ วิธีที่เจ็ดก็จะเป็นเขาวงกตนะครับ มันจะมีเขาวงกตมาให้เล่นใช่ไหมล่ะ คือผมอะขี้เกียจเล่นไง แล้ววิธีที่ผมเล่นก็คือผมเล่นแค่เลเวลหนึ่งเลยนะ แล้วเล่นแค่ครั้งเดียวเลย เลเวลหนึ่งอะเล่นครั้งเดียวอะคือได้ขั้นต่ำหนึ่งร้อยเพชรแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วน ส่วนที่เหลือใครจะดันก็ดันได้นะ พวกเขาวงกตอะ คือไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงนี้ คือง่าย ใช้คำว่าถ้า ถ้าจะเล่นแบบผมแบบขี้เกียจเล่นอะเล่นแค่แบบเอาแค่หนึ่งร้อยเพชรพอก็ได้ครับ ได้ง่ายๆอย่างนั้นเลย เพราะว่าตัวละครเราก็อาจจะยังไม่ได้โหดขนาดนั้นไง เออ ก็เล่นแค่แบบถากๆแบบเข้าร่วมเนาะ ก็ได้หนึ่งร้อยเพชรแล้ว วิธีที่แปดก็คือบิงโกนะครับ บิงโกนี่ก็จะสุ่ม สุ่มรางวัลเหมือนกัน เพราะมันก็มีหลายรอบที่ไม่มีเพชรนะครับ แล้วก็มีหลายรอบที่มีเพชรเหมือนกัน เราก็ต้องมาดูนะครับว่ากิจกรรมนั้นมันมีเพชรหรือเปล่านะครับ เออ ก็เป็นวิธีที่แปดไป วิธีที่เก้าก็คือกิจกรรมรถไฟนะครับ รถไฟคือเราเล่นไปครบยังไงก็ได้หนึ่งร้อยเพชร ผมชอบอันนี้มากเลย เออ เพราะว่ามันก็แค่เล่นไปเรื่อยอ่ะ คือยังไงเราก็ได้ทุกคนอยู่แล้วหนึ่งร้อยเพชร ไม่แบบไม่ต้องไปแย่ง <laughs> แย่งกับใครใช่ไหม เออ คือยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยเพชร ส่วนวิธีที่สิบนะครับ ก็คือหมุนวงล้อนะครับ คือผมไม่รู้ว่าผมจำผิดหรือเปล่าอ่ะ แต่มันเคยมีวงล้อรอบนึงอ่ะ อีเวนต์เขามีเพชรอยู่ข้างในวงล้อไง มันผมจำไม่ได้ว่ามันสิบเพชรหรือเท่าไหร่นี่แหละ แต่มันรู้ว่ามันน้อยนะ เออ ผมก็จำไม่ได้ก็เลย มันก็ยังไม่ชัวร์ แต่ก็ถือว่าเป็นวิธีที่สิบไปนะครับ เพราะว่าอาจจะเคยเห็นมาก่อน วิธีที่สิบเอ็ดก็กิจกรรมแลกไอ้นี่เลยนะครับ แลกเปลี่ยนอีเวนต์ อืม ง่ายๆ แค่ทำภารกิจหลักให้ได้มา แล้วก็มาแลกก็จะมีเพชรมาให้นะครับ ส่วนที่มันจะมาบ่อยก็จะมาพวกแบบครึ่งปีกับครบปีอะ อย่างอันนี้ สิบเอ็ดจุดห้า ใช่ปะ ถูกปะเนี่ย เออ สิบเอ็ดจุดห้า <laughs> เดี๋ยวพี่ดิก โอ้โห เดี๋ยวเกม เดี๋ยวเกมงงอีก โอ้โห เล่นมาตั้งนานไม่ได้ดูเลยว่าปีไหน ก็ครบรอบ สิบเอ็ดจุดห้า ปีเงี้ย ส่วนมากมันก็จะมีนะครับ มีเพชรมาแจกแบบอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เก็บตั๋ว เก็บพวก เขาเรียกอะไรวะ โทเค็นนะ โทเค็นมาแลก แล้ว สิบเอ็ดจุดห้า ต่อไปเดี๋ยวก็ สิบสอง อีก สิบ ครบรอบ สิบสอง ปีอีก เดี๋ยวก็มาอีก เออ เพชรมันก็เหมือนมาเติมเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ถือว่าหมดสำหรับสายแบบสายฟรีแล้วเนาะ เออ น่าจะสายฟรีนะ ที่ผมพูดไปส่วนมาก เรามาดูสายเติมบ้างครับ สายเติมก็ง่ายๆเลยครับ ถ้ามีเงินแบบพอใช้ก็นี่เลยครับ พาร์ท ก็จะได้ Ruby ไปประมาณนึงนะครับ สามสิบ เพชร แล้วก็เท่าไหร่วะเนี่ย แปดสิบ ก็ร้อยสิบแล้ว ก็จะเป็นร้อยสิบ ร้อยห้าสิบเพชรนะครับเออสำหรับพาร์ทแถมได้ของแบบเล็กๆน้อยๆแบบเออเต็มเลยเนี่ย นะครับเออ แล้วถ้ารวยกว่านี้อีกยังไม่พอก็นี่เลยครับแพ็คร้านค้า เกมเขาทำมาให้หมดแล้วครับโปรโมชั่นมีให้เต็มหมดให้เลือกใช้ได้ไม่จำกัด <laughs> เนี่ยยังหีบอันนี้ก็เออ แพ็คเรนเจอร์อืม อันนี้ก็รวยจัดอ่ะโอ้โหแถมให้ ตั๋วรีพลังมันต้องสองใบแล้วก็เนี่ยเห็นไหม มีสุ่มตัวเทพคือถ้าคนมีตังก็ใช้ตังแก้ปัญหาได้ครับเกมนี้ แต่สายฟรีผมบอกเลยนะว่า มันอยู่ยากตั้งแต่ระบบพรสวรรค์เข้ามาแล้วถ้าระบบพรสวรรค์เข้ามานี่คืออย่าหวังนะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้คิดแล้วนะว่าซีรีส์หลักที่ผมทำก็คือเส้นทางสู่ตำนานคือมันไม่ถึงแล้วอะ <laughs> คือมันไม่ถึงแล้วอะพอระบบอันนี้พรสวรรค์เข้ามา คือมันต้องหาตัวซ้ำอะ ผมอยากให้กลับไปเป็นแบบ patch ก่อนมากเลยคืออย่างน้อยถ้าดวงดีเราก็ยังขึ้นมาได้ไงแต่ patch หลังๆนี่โอ้โหถ้าพรสวรรค์มาตลอดเนี่ยคิดดูเถอะคือเราต้องมีตัวซ้ำอะ คือถ้าเราไม่มีตัวซ้ำนี่อ่อนเออสู้ไม่ได้เลย ส่วนห้องทดลองก็ดูดิได้เนี้ยหาโคตรยากอะ <laughs> หาโคตรยากอะเออนะครับอันนี้ก็ถือว่า แนวทางเกมก็จะทำให้แบบสายเติมมาเข้ามามีบทบาทแบบมากยิ่งขึ้นนะครับแต่เกมก็จะอยู่รอดนานขึ้นนะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับวิธีที่สิบสี่ก็คือติดตาม creator นะครับเออติดตาม creator เลย เพราะว่าเวลาเขา login เขาได้อะไรเขาก็จะมาลงในเฟซหรือว่าลงใน YouTube ก็โพสต์อะ คือเวลาแบบอย่างได้เพชรวันเนี้ย สองร้อยเพชรหรือวันไหนวะผมจำไม่ได้ละ <laughs> คือมันได้มันแจกเพชรสองร้อยอะเออพอมันแจกก็เออ เขาผมก็ไม่ได้เข้าหรอกผมก็เห็นเพราะผมเห็นผมก็นี่ไงผมก็มา login รับเพชรตอนแรกผมมีแค่ หกพันสามร้อย ตอนนี้ก็มี หกพันห้าร้อย แล้วเพราะได้รับสอง สองร้อยเพชรฟรีไปนะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็แนะนำครับก็ถ้าอยากเล่นเกมนี้ไปนานๆหรืออยากแบบสนุกเนาะก็อย่าหาทำพวกบั๊กพวกโกงเลยเออเพราะว่า คิดดูดิอะอย่างผมเนี่ยสุจริตเล่นเกมเก็บทีละนิดทีละน้อยแล้วมาเจอพวกแบบใช้บั๊กแบบ เก็บของรางวัลพันเพชรสองพันเพชรสามพันเพชรอย่างเงี้ยเรามาสุ่มมันก็ เออน่าเกลียดเนาะเราก็ไม่อยากให้เกมมันเสีย balance แบบเออมีคนโกงอยู่ก็วิธีง่ายๆนะครับถ้า จี เอ็ม ตัดเลยก็แบนแบนซะ ไม่ต้องอารมณ์อร่วยแบนซะเออแบนซะจบๆไปเลยเออยังไงความแบบขาวสะอาดมันก็ต้องมาก่อนเนาะเกมไหนที่แบบโปรเยอะเหมือน พี บี อ่ะ โอ้ พี บี ไม่ไม่รู้ว่าคนรู้จักกันหรือเปล่านะ พี บี ตอนนั้นโปรเยอะนี่โอ้โหแป๊บเดียวเกมก็นู่นแหละคนมันก็ไม่ค่อยเล่นแล้วอะเออเพราะว่าฝีมือมันไม่ต้องมีแล้วไงมีแต่พวกโปรอะมันก็เกมก็ไม่น่าเล่นไง ผมว่าก็อยากขั้นแรกก็อยาก อยากแบบไม่อยากให้โกงแล้วก็ทำบั๊กกันนะครับ ก็นั่นแหละ เกมจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ อืม อันดับหนึ่งของเกมที่สนุกก็นี่แหละครับ ต้องขาวสะอาดด้วย <laughs> ถ้าไม่ขาวสะอาดคนก็เออไม่อยากเล่นนะดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปสำหรับ สิบสี่ วิธีที่ผมคิดไว้ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับเกมนี้ คิดว่าไม่น่าจะมีนะ ถ้าใครมีวิธีที่มากกว่านี้ก็สามารถบอกได้นะครับ บางทีผมก็ไม่ชัวร์นะ อ๋อ อีกวิธีนึง เออ ผมลืม วิธีสุดท้ายวิธีสิบห้าครับ เชิญ เชิญเพื่อน เออ หนึ่งร้อยเพชร โอ้โห เพิ่งคิดได้เลยเนี่ย คือ ไอ ดี ไอ ดี หลักผมมันไม่ได้เชิญมานานแล้วไง เออ เออ นี่นี่เกือบลืมวิธีสุดท้าย สิบห้า สิบห้า วิธีในการหาเพชร โอ้โห เกือบลืม หนึ่งร้อยเพชร อืม เชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็รับขนนกเลยต่อหนึ่งคน นี่ เกือบลืมละ อันนี้ถือว่าหมดจริงละทีเนี้ย เออ น่าจะเกลี้ยงนะ เออ น่าจะไม่พลาดอะไรนะครับ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ สิบห้า วิธีในการหาเพชรนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ